สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาพบกับช่องใหม่พารวย มื้อนี้ใหม่กะมีแนวทางฮานอยหรือว่าหุ้น ของคุณพ่อลึกลับมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวย เดี๋ยวใหม่เจาะให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับ วันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พศหกสี่ จะมีแนวทางตัวใดก็รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่ก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับ วันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน พศหกสี่ เลขวิ่งก็จะมี แปด กับเจ็ด เลขสามตัวก็จะมี ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง หก สำหรับสองตัวก็จะมี แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สำหรับ สำหรับตัวเน้นก็จะมี ห้า แปด เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่ง ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามาติดตามช่องใหม่พารวย และเขามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ อันไผมาคลิปนี้ใหม่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ว่าถือว่าผิดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ